شكوت إلى وكيعي سوء حفظي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ท่านพี่น้องครับ ชีวิตของเรา เราต้องยอมรับว่า ถึงความตายก็ต้องตาย หมดวาระ สิ้นอายุไข ก็ต้องตายจากโลกดุนยานี้ไป ทุกคนยอมรับในเรื่องนี้สำหรับผู้ศรัทธา และการตายของชีวิต ของเราทุกคน คือการย้ายสถานภาพความเป็นอยู่ จากโลกดุนยาไปสู่โลกอาลัมบัรซัก แล้วก็จะไปถูก ตอบแทนในเบื้องต้น กับสิ่งที่เราได้ประพฤติปฏิบัติไปในโลกดุนยา ส่วนการตอบแทนที่เต็มรูปแบบ ก็จะเกิดขึ้นในโลกอาคิเราะห์ บางทีก็จะไปสวรรค์บางทีก็จะไปนรก เมื่อพูดถึงความตายพี่น้องครับ ถามว่าเมื่อเราตายแล้วเนี่ยเราจะตายอีกไหม เราตายแล้วเนี่ยเราจะตายอีกไหม คำตอบก็คือเมื่อชีวิตตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้วไปอยู่ในอาลัมบัรซักแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นสู่โลกอาคิเราะห์ ชีวิตจะไม่ตายอีกหลังจากนี้ จะไม่ตาย เหมือนดังเท่าที่คลอดออกจากครรภ์ของมารดาคลอดแล้วก็คลอดออกมาอยู่ในโลกดุนยาหลังจากนั้นไม่คลอดอีกแล้ว ชีวิตของเราก็จะเข้าสู่ความตาย แล้วเราก็จะถูกนำไปสถิตอยู่ที่โลกอาลัมบัรซัก หลังจากนั้นเมื่อวันกิยามะห์โลกอาคิเราะห์ นะครับเริ่มต้นขึ้น เราก็จะอยู่ในโลกอาคิเราะห์โดยความตายจะไม่เกิดขึ้นกับเราอีก เมื่อความตายไม่เกิดขึ้นจากกับเราในโลกอาคิเราะห์เนี่ย หรือในอาลัมบัรซักเนี่ยนะ มนุษย์ก็ปรารถนาเหลือเกินอยากจะตาย บางคนนะบางคน นี่ทำไมมันไม่ตายเนี่ย โดนขนาดนี้โดนหนักขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่ตาย เดี๋ยวพี่น้องจะได้รับรู้นะครับในตอนต่อๆไปว่า มีอยู่อาซาบหนึ่ง การลงโทษหนึ่ง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้เราฟัง คนคนหนึ่งถูกเอาหินก้อนขนาดใหญ่ๆเนี่ยนะ คนที่ถือหินก้อนนั้นก็คือร่างกายกำยำแข็งแรง คนที่ถูกทรมานเนี่ยนอนอยู่บนโขดหิน ศีรษะก็นอนอยู่บนหิน ไอ้คนที่ยกก้อนหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยทุ่มลงไปที่ศีรษะของเขา ศีรษะนอนอยู่บนโขดหินทุ่มลงไปปั๊บเนี่ยศีรษะแตกแบน ดิ้นพาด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 ตกกลิ้งลงไปข้างล่าง ไม่ตาย กะโหลกสมองแตกเละเทะไปหมดเลยไม่ตาย นั่นคืออยู่ในโลกอาลัมบัรซัค ส่วนในโลกอาคิเราะห์เช่นเดียวกันพี่น้อง <coughs> ไม่ตาย นะครับไม่ตาย แม้ว่ามนุษย์อยากจะตายขนาดไหนสำหรับคนที่ถูกทรมานเนี่ยนะ มนุษย์คนนั้นอยากจะตายขนาดไหนก็ตามแต่มันตายไม่ได้มันไม่ตาย เพราะความตาย อ้าวท่านนบีกล่าวเรื่องนี้อย่างไรบ้างทำไมเราจึงไม่ตายอีกหลังจากนี้ หะดีษบทหนึ่งในซอฮีฮ์ Bukhari นะครับท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานเอาไว้นะครับขอโทษที่พี่น้องท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนะไม่ใช่อุมัร อุมัรเป็นพ่อ แต่ลูกชายของท่านอุมัรชื่ออับดุลลอฮ์ ท่านอับดุลลอฮ์บุตรชายของท่านอุมัร ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะครับ อิซาซอร อะฮลุลญันนะตีอิลัลญันนะห์ เมื่อ คนชาวสวรรค์ถูกนำไปอยู่ในสวรรค์แล้ว วะอะฮลุนนาริอิลันนาริ คนชาวนรกก็ถูกนำเข้าไปอยู่ ในนรกแล้ว อุลามะบางคนนี่อธิบายว่า ถูกนำไปสู่สวรรค์กับถูกนำไปสู่นรกคนสองกลุ่มเนี่ย นะครับ อยู่ที่ปากประตูสวรรค์อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่ หุบเหวแห่งไฟนรก นะครับหมายถึงอยู่ รอที่จะอะไรนะถูกนำเข้าไปสู่ในสิ่งนั้น บางกลุ่มถูกนำไปสู่สวรรค์บางกลุ่มถูกนำไปสู่ไฟนรก นะครับ เป็นยังไงต่อยีอบิลเมาตฮัตตายุจอะลาบัยนัลญันนะติวันนาร์ ความตายจะถูกนำมา อัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์นำความตายมา บางริวายะห์หะดีษ บางสายรายงานบอกว่าความตายถูกนำมาในรูปของแกะตัวหนึ่ง ซึ่งชาวสวรรค์ต่างมองอยู่ ชาวนรกก็ต่างมองอยู่มาอยู่ตรงกลางเลยระหว่างสวรรค์กับนรก แล้วชาวนรกก็เห็นอย่างชัดเจนว่าความตายถูกนำมาแล้ว ชาวสวรรค์ก็เห็นชัดเจนเลยอัลลอฮ์ให้เห็นกันทุกคนเลยนะ ซุมมายุซบะห์ หลังจากนั้นความตายจะถูกเชือด ถูกเชือดในที่นี้แปลว่าถูกทำลายจนสิ้นซาก ต่อหน้าต่อตาชาวสวรรค์และก็ชาวนรก เห็นกันทุกคนว่า อะไรครับว่าสวรรค์ว่าความตายนั้นถูกทำลายชาวสวรรค์ก็เห็นชาวนรกก็เห็นถูกทำลาย ทั้งคู่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วซุมมายูนาดีมูนาดิน ท่านนบีบอกว่าก็จะมีเสียงเป่าประกาศโดยอัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์มาเป่าประกาศ ทั้งชาวสวรรค์ก็ได้ยินชาวนรกก็ได้ยินเสียงตรงนี้อย่างชัดเจน เสียงประกาศว่า ยาอะฮลันญันนะติลาเมาต โอชาวสวรรค์ทั้งหลาย พึงทราบเถิดต่อแต่นี้ต่อไปไม่มีความตายเกิดขึ้นอีกแล้ว วยาอะฮลันนาร์ลาเมาต โอชาวนรกทั้งหลายฟังเอาไว้ พวกเจ้าต่อไปนี้ไม่มีการตายอีกต่อไปความตายถูกทำลายแล้วพวกเจ้าทั้งหลายเห็นแล้ว ชาวสวรรค์ก็ได้รับคำประกาศแบบนี้ชาวนรกก็ได้รับคำประกาศแบบนี้แหละต่อไปนี้ไม่ตายอีกแล้วต่อไปนี้ไม่มีการตายเกิดขึ้นอีกแล้ว ฟายัสดาดุอะฮลุลญันนะติฟะรฮันอิลาฟะรฮิฮิม เหตุการณ์ตรงนี้ท่านนบีเล่าให้ฟังว่าจึงทำให้ชาวสวรรค์เนี่ยโอ้โห ต่างดีอกดีใจบอกไม่ถูก เพราะต่อไปนี้เราได้อยู่ในสวรรค์ไม่ต้องทำงานอีกแล้วไม่ต้องลำบากอีกแล้วป่วยก็ไม่เกิดขึ้นกินตัวก็ไม่มีอิ่มตลอดมีอาหารกินอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทุกอย่างมีแต่ความสุข ไปตลอดกาลไม่มีความตายเกิดขึ้นกับพวกเราอีกแล้วคนชาวสวรรค์ก็เลยโอ้โหดีอกดีใจกันอย่างยิ่ง พี่น้องเราจะดีใจขนาดไหน แค่เราเนี่ยนะ สมมุติว่าเป็นเนื้องอกในสมอง หมอบอกว่าต้องผ่าตัด มันปวดปวดปวดแล้วสมองก็บวมหัวนี่ก็บวมบวมบวมขึ้นทุกวันเลยถ้าไม่ผ่าตัดตัดเนื้องอกชิ้นนั้นออกจากสมองตายแน่ โอ้โหเราเนี่ยเสียวเลยทำยังไงดี หมอครับผ่าตัดตรงนี้เนี่ย มันเสี่ยงหรือเปล่าครับ หมอก็บอกว่าพูดตรงๆเลยนะ50 50โอ้โหเท่านั้นแหละพี่น้องลองดูลองอยู่ในสภาพตรงนี้ดู50 50นะโอ้โห เราเนี่ยใจหวาดหวั่นขนาดไหน อ้าว ไม่ผ่าก็ต้องตายแน่ถ้าผ่ายังมีทางนะ50 50อันนี้ในแพทย์วิชาการแพทย์เขาก็วินิจฉัยกันแบบนั้นนะแต่เราไม่รู้หรอกว่าความตายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ พอเข้าห้องผ่าตัดหมอก็ ผ่ากะโหลกออกงัดกะโหลกออกตัด ไอ้อะไรนะไอ้เนื้องอกในสมองออกแล้วก็เย็บกะโหลกปิดอยู่ตรงนั้นพักเดียวก็ตื่นขึ้นมาพักฟื้นอีกประมาณ10 วัน 15 วันโอ้โหหมอบอกว่าตอนนี้สมองของคุณทำงานเป็นปกติคุณจะไม่ปวดหัวอีกต่อไป การผ่าตัดสำเร็จแล้วการผ่าตัดครั้งนี้สำเร็จโดยสมบูรณ์แล้ว ถามว่าเราจะดีใจขนาดไหนแค่จะอยู่อีกไม่รู้ว่ากี่ปีอ่ะ สมมติเข้าผ่าตัดตอนอายุ60ปีพี่น้อง จะอยู่อีกไม่กี่ปีเราจึงดีใจขนาดนั้นเลยว่าโอ้โหเรายังไม่ตายแล้วตอนนี้เรารอดแล้วผ่าตัดสมองแล้วที่หมอบอกว่า50-50ตามการวินิจฉัยของเขาตามวิชาการของเขาเรารอดแล้วเรารอดแล้วแล้วก็รอดจากการผ่าตัดตรงนั้นเนี่ยนะยังไม่รู้ว่าจะรอดไปอีกกี่ปีแล้วก็จะต้องตาย ยังดีใจขนาดนั้นนะพี่น้อง ลองคิดดูที่ท่านนบีเล่าให้เราฟังถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตหลังความตาย ทันทีที่ความตายถูกทำลายถูกเชือดไปแล้ว มีเสียงเป่าประกาศ โอชาวสวรรค์ทั้งหลายฟังไว้ให้ดีนะไม่ตายอีกแล้วต่อไปนี้ ฟายัซดาดุอะฮลุลญันนะติฟะรฮันอิลาฟะรฮิฮิม ชาวสวรรค์ดีใจอย่างยิ่ง เพิ่มพูนความดีใจอย่างมากโอ้โหคงจะดีใจ กระโดดเฮกันใหญ่เลยแหละดีใจอย่างที่สุด วะยัซดาดุอะฮลุนนารฮุซนันอิลาฮุซนิฮิม และชาวนรกเป็นยังไงรู้ไหมพี่น้อง สภาพของชาวนรก เสียใจร้องไห้ยัง ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยพออยากจะตายมันก็ตายไม่ได้ ต่อไปนี้ ไม่ตายอีกแล้วโอชาวนรกทั้งหลายคนเหล่านี้ต่างเสียอกเสียใจกันอย่างยิ่งเลย ทั้งที่โลกดุนยาเนี่ยไม่อยากจะตายแต่มันก็ต้องตาย หนีพ้นความตายใจจะขาดแต่อย่างไรมันก็ตาย พอไปในโลกอาคิเราะห์ปั๊บหนีอยากจะตายขอโทษทีนะอยากจะตายใจแทบขาดแต่มันก็ตายไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้น เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราหลังจากความตายไปแล้ว จะนำไปอยู่ที่ทุ่งมะฮ์ชัรที่มนุษย์จะเบียดเสียดเรียงกันเหมือนกับคันธนูที่มันอยู่ในกระบอกนะเรียงกันแน่น บางคนเหงื่อท่วมมาแค่นี้เอว บางคนท่วมมาที่คอ บางคนเหงื่อท่วมศีรษะ สำลักน้ำบอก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 อยู่งั้นน่ะ ไม่ตาย ยังไงก็ไม่ตายเพราะความตายถูกทำลายแล้วแปลว่าชีวิตของเราเนี่ยนะพี่น้องมนุษย์ทุกคนจำเอาไว้ ก็จะตายครั้งเดียวนะตายในโลกดุนยาเนี่ย ตายยังไงให้มีความสุขพี่น้องกุลลุนัฟซินดาอิกอตุลเมาต์ทุกชีวิตต้องลิ้มรสแห่งความตาย ตายยังไงไม่ให้เจ็บปวดมากนะ ก็ตายในวิถีทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นมุสลิมที่ดี ต่อสู้ทำความดีเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตายอย่างนี้ตายดีแน่นอนตายอย่างนี้เป็นการตายที่จะไปพบกับคุณงามความดีที่สมบูรณ์แบบ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตระเตรียมเอาไว้แล้วให้แก่เรา หะดีษบทนี้ให้ความรู้กับเรานะว่า ความตายถูกทำลาย ชีวิตของเราจะ ตายครั้งเดียวเท่านั้นในโลกดุนยา พอไปในอัลลัมบัรซักโดนทรมานขนาดไหนไม่ตายอีกแล้วไปในโลกอาคิเราะห์ อยู่ในนรกยะฮันนัมถูกทรมานขนาดไหนก็ตามแต่เจ็บอย่างเดียวความตายไม่ต้องพูดถึงเพราะอัลลอฮ์ไม่ให้ตาย นะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้ อ่ะพี่น้องครับ เมื่อพูดถึงความตายแล้วเนี่ย การตายของคนดีเนี่ยเป็นอย่างไร จะเล่าให้พี่น้องฟังนิดหนึ่งคงจะมีเวลาในครั้งเนี่ยที่คุยกันก็คือ พูดถึงความตายของคนดีเป็นอย่างไร จำไว้นะคนดีเนี่ย เวลาจะตายเนี่ยมาลิกุลเมาให้เกียรติอย่างมากเหลือเกิน จะเอาวิญญาณออกจากร่างกายเดี๋ยวคอยดูนะ มาเลกะ เขาเรียกว่ามาลิกุลเมาเทวทูตแห่งความตายเนี่ยท่านจะนำวิญญาณออกจากร่างกายของคนดีเนี่ยทำอย่างไรอัลลอฮ์ให้เกียรติขนาดไหน ความตายตรงนี้พี่น้อง ถูกระบุไว้ในหะดีษบทหนึ่งนะครับที่อิหม่ามมุสลิมได้รายงานเอาไว้แล้วก็ ท่านบัรรออิบเนอาซิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์ท่านนี้ได้รายงานโดยละเอียดมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หน้าที่ของเราก็คือเชื่ออย่างอื่นไม่ได้ เกี่ยวกับการตายของคนดีการตายของคนชั่วเชื่อไปตามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับ ท่านบัรรออิบเนอาซิบเนี่ยได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อิสตะอีซูบิลลาฮิมินอาซาบิลกับริ ท่านทั้งหลาย จงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์วิงวอนขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากอาซาบในหลุมศพเถอะ ท่านนบีมัรรอตัยนีเอาซาลาซัน ท่านบัรเราะบอกว่าท่านนบีย้ำถึง2 ครั้งหรือไม่ก็3 ครั้งในวันนั้นที่ฉันได้ยิน ซุมมะกอละ หลังจากนั้นท่านนบีก็กล่าวต่อไปอีกว่า อินนัลอับดัลมุมินอิซากานะฟีอิกบาลินมินัลอาคิเราะห์วังกิตออินมินัดดุนยา แท้จริงบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ บ่าวผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ที่เป็นคนดีของอัลลอฮ์ เมื่อชีวิตของเขากำลังมุ่งหน้าไปสู่อาคิเราะห์ และชีวิตของเขา กำลังตัดขาดออกจากโลกดุนยา แปลว่าอายุขัยสิ้นสุดลงแล้วณบัดนี้ ความตายกำลังจะเผชิญกับชีวิตนี้แล้ว ช่วงนั้นเนี่ยเหลือเวลาอีกนิดหน่อยที่ จะสิ้นอายุขัย อาจจะเป็น5 นาที10 นาทีช่วงนั้นน่ะสั้นๆระยะเวลานิดเดียว เป็นยังไงต่อครับนาซาลาอิลัยฮิลมาลาอิกะฮ์ บัยดุลวูจูฮ์ กะอันนะวูจูฮะฮุมุชชัมส์ จะมีมาลาอิกะฮ์ชุดหนึ่ง ไม่ใช่มาลิกุลเมานะ ก่อนจะตายสักระยะ10นาที15นาทีหรือ5นาทีอะไรก็ตามแต่เราไม่รู้หรอกแต่ว่าก่อนจะตายเล็กน้อยหะดีษนี้บอกเอาไว้ มาลาอิกะฮ์ชุดหนึ่งจะลงมา พี่น้องฟังให้ดีนะ จะลงมาโดยที่ให้เกียรติกับคนที่กำลังจะตายนี่อย่างมากลงมาด้วยความสงบ ใบหน้าขาวนวลเปล่งปลั่ง กะอันนะวูจูฮะวูมุชชัมส์ใบหน้าของเขามีแสงแจ่มจรัสเหมือนแสงของดวงอาทิตย์ยามเช้า นะ แสงดวงอาทิตย์ที่ขึ้นในยามเช้าอัลลอฮ์มันสวยงามจริงๆหรือแสงอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินโอ้ลอสวยงามจริงๆมะอาฮุมกาฟานุนมินกาฟานิลญันนะห์ ที่พวกเขานี่นะ มีผ้ากะฝัน ที่ไหนที่มาเลกาจำนวนหนึ่งเราไม่รู้ว่ากี่คนเพราะในศัพท์นี่ใช้คำว่าอัลมาลาอิกะมาลาอิกะหลายๆท่าน ก็อาจจะจำนวนหนึ่งอาจจะเป็น10ท่าน15ท่านวัลลอฮุอาลัม มาลาอิกะจำนวนนั้นเนี่ยจะพาผ้ากะฝันผ้าห่อวิญญาณ เอามาจากไหนครับ มินกาฟานิลญันนะผ้ากะฝันนี้เอามาจากสวรรค์ของอัลลอฮ์ วะฮุนูตุนมินฮุนูติลญันนะ แล้วก็จะเอาเครื่องหอม อันหอมกรุ่นหอมที่สุดเป็นเครื่องหอมที่มาจากสวรรค์ ฟายะจลิซูนะมินฮูมัดดัลบะศอด มาเลกาชุดเนี่ยจำนวนเท่าไหร่เราไม่รู้จะมานั่งห่างๆนั่งห่างๆสุดสายตานั่งห่างๆคนที่กำลังจะตายบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ที่กำลังจะตายเนี่ยมาลิกุลเมามานั่งห่างๆขอโทษทีไม่ใช่มาลิกุลเมานะมาเลกาที่นำผ้ากะฟันนำเครื่องหอมจากสวรรค์มาเนี่ยเตรียมพร้อมจะรับวิญญาณดวงนี้ มานั่งห่างๆมาด้วยความสงบใบหน้าขาวนวล ซุมมายาจีอุลมาลิกุลเมาต์ หลังจากนั้น มาลิกุลเมาต์ ก็จะมา แปลว่ามาลิกาที่จะมารับวิญญาณมาก่อน มากับผ้ากับฟัน มาพร้อมกับเครื่องหอมแล้วหลังจากนั้นมาลิกุลเมาต์ก็มา ฮัตตายะจลิซาอินดะรอซิฮี มาลิกุลเมาต์รู้เปล่าเวลาจะมาเอาวิญญาณของมนุษย์เนี่ย มานั่งตรงไหนพี่น้อง รู้ไหม ไม่ใช่นั่งปลายเท้า ไม่ใช่นั่งที่สีข้างข้างขวาข้างซ้ายไม่ใช่มานั่งบริเวณศีรษะ มานั่งอยู่ตรงบริเวณศีรษะนั่นแหละพี่น้องมาลิกุลเมามาหะดีษบอกเราไว้นะ ฟายากูล เอาละ วินาทีที่ความตายกำลังจะเกิดขึ้น เหตุการณ์ตรงนี้มาลิกะเขาเรียกว่ามาลิกุลเมาส์กล่าวอย่างไรกับบ่าวที่ดีที่กำลังจะตาย มาลิกุลเมาต์กล่าวอย่างนี้นะ อายะตุฮันนัฟซุลมุตมะอินนะห์อัตฏอยยิบะห์ อุครุจีอิลามักฟิเราะติมมินัลลอฮ์วะริฎวาน โอ้ดวงวิญญาณที่ประเสริฐเอ๋ย โอ้ดวงวิญญาณที่ดีเลิศเอ๋ย โอ้ดวงวิญญาณที่สงบมั่นกับอัลลอฮ์เอ๋ยออกมาเถอะ ออกมาสู่การได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ออกมาสู่การได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์ออกมาสู่การได้รับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ออกมาเถอะออกมาออกมาออกมา วิญญาณเนี่ยปฏิบัติตามเนี่ยไม่ดื้อดึง มาลิกุลเมาไม่ได้ดึงออกนะ มาเชิญออกด้วยคำพูดที่ไพเราะจริงๆ ออกมาเถอะออกมาสู่การอภัยโทษของอัลลอฮ์ออกมาสู่ความดีงามที่จะได้รับจากอัลลอฮ์ออกมาสู่ความเมตตาความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์ออกมาเถอะวิญญาณเอ๋ย ฟะตัครุจุตะซีลุกะมาตะซีลุลกัตเราะห์มินฟิสซิกอ มาลิกุลเมา ขอโทษทีวิญญาณนั้นก็จะออกมาออกมา ค่อยๆออกทีละน้อยทีละน้อย ซึ่ง มาลิกุลเมาเนี่ยในรายงานหะดีษนี้บอกว่าไม่ได้ดึงอะไรเลย แค่บอกให้ออกมันก็ออกทีละน้อยทีละน้อยไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรมากนัก ออกง่ายเหลือเกินนี่หะดีษนี้บอกออกง่ายออกเหมือนกับ ไอน้ำที่มันพุ่งออกจากพวยกาในขณะที่เราเอากาตั้งน้ำนะพอน้ำเดือดปั๊บก็มีไอน้ำพุ่งออกมาจากปากกาเนี่ยจากพวยกาเนี่ยออกปื๊ดไปเรื่อยๆออกง่ายจริงๆ ฟะยะคูดูฮาพอออกมาหมดทั้งดวงแล้วมาลิกุลมาก็รับอวิญญาณดวงนั้น จะอยู่ในรูปใดนะวัลลอฮุอาลัมแต่ท่านนบีบอกว่าออกง่ายเหลือเกินวิญญาณของคนดีแล้วมาลิกุลมาก็รับวิญญาณดวงนั้นที่เป็นวิญญาณของคนดี ในหะดีษบอกว่า มาลิกุลเมารับวิญญาณของคนดีด้วยความทนุถนอมมากยิ่งกว่า แม่ที่อะไรนะอุ้มลูกน้อยในขณะที่เพิ่งจะคลอดออกมาจากครรภ์ แม่อุ้มลูกน้อยด้วยความทนุถนอมด้วยความเอ็นดูด้วยความเบาบางด้วยความอ่อนโยนและก็นิ่มนวล มาลิกุลเมาปฏิบัติแบบนี้เลย ฟะอิซาอะคอซะฮาลัมยะดะอูฮาฟียะดิฮิตัรฟะตะอัยนินฮัตตายะคุดูฮา เมื่อวิญญาณออกมาแล้วมาลิกุลเมารับพอรับแล้วเนี่ย ชั่วไม่เท่าไหร่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง มาลิกุลเมาก็ส่งทอด ส่งวิญญาณอันนั้นด้วยความทนุถนอมเนี่ยให้แก่มาลาอิกะฮ์ชุดที่มาก่อนเนี่ยที่นำเอาผ้ากะฟันผ้าห่อวิญญาณมาจากสวนสวรรค์ ใส่เข้าไปในผ้าห่อวิญญาณ ที่มาจากสวนสวรรค์ และมาลาอิกะฮ์ที่นำเอาผ้าห่อวิญญาณมาจากสวนสวรรค์นี่ก็พรมน้ำหอม อัลลอฮุอักบัร ฟะยะจอะลูฮาฟีซาลิกัลกะฟันวะฟีซาลิกัลฮานูต มาลิกะมาลิกุลเมาเอาวิญญาณดวงนั้นเนี่ยนะด้วยความทนุถนอมตั้งไปบนที่ผ้ากะฟันแล้วก็ใส่น้ำหอมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว พี่น้องรู้ไหม วิญญาณดวงเนี่ย นะครับจะมีกลิ่นหอมอย่างมากเลย มีกลิ่นหอมอย่างมาก เวลาใกล้จะหมดผมเล่าให้ฟังตรงนี้เลยนะ วิญญาณนี้เนี่ย ด้วยความดีของเขาเนี่ยนะครับกลิ่นนี่จะหอมมากเลย จากนั้นมาเลกาชุดนั้นก็จะค่อยๆพาวิญญาณทั้งหมดนี่แหละวิญญาณดวงนั้นเนี่ยขึ้นสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนฟากฟ้าชั้น7ทีนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางที่จะนำวิญญาณผ่านชั้นฟ้าชั้น1ชั้น2เรื่อยไปจนกระทั่งถึงชั้น7นะอะไรเกิดขึ้น ความหอมที่ออกมาจากผ้ากะฟันอันนี้เป็นวิญญาณคนดีนะ จะหอมกลุ่น หอมที่สุดเลย จนกระทั่งมาลิกะ ที่อยู่ในฟากฟ้าทั้งหลายเนี่ยต่างถามว่านี่วิญญาณของใครเนี่ยทำไมมันหอมจริงๆมาเลกาที่นำวิญญาณที่จะขึ้นไปหาอัลลอฮ์ก็จะบอกว่าคนคนนี้นะชื่อนี้ นะครับเป็นลูกของคนคนนี้ จะเรียกชื่อด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะมาก เช่นชื่ออะไรล่ะชื่ออับดุลเราะห์มาน ลูกของฮะจีมุสตอฟาสมมติอย่างนี้นะอ๋อคนคนนี้ชื่ออับดุลเราะห์มานลูกของคุณมุสตอฟา ชื่อนี้จะเป็นชื่อที่เรียกด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะ ทุกมาเลกาที่ผ่านวิญญาณดวงนี้จะได้รับกลิ่นหอมหอมกรุ่นเลย และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เมื่อไปถึงฟากฟ้าชั้น7แล้วอัลลอฮฺก็ สั่งให้มาเลกาบันทึกชื่อคนคนเนี้ย ฟิลอาลียีนในแผ่นบันทึกอันสูงส่งนะอัลลอฮฺ บันทึกชื่อเอาไว้เรียบร้อย แล้วอัลลอฮฺก็บอกว่าฟาอีดูอิลัลอัรด จากนี้ให้ท่านทั้งหลายนำวิญญาณนี้ ไปสู่อัลัมบัรซัก อัรดุนในที่นี้เนี่ย นะครับต้องแปลว่าอัลัมบัรซักเพราะวิญญาณนี้จะไม่ถูกนำมาสู่โลกดุนยานี้มาอีกครั้งหนึ่ง จะนำมาสู่โลกอัลัมบัรซัก ซึ่งอัลัมบัรซักเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้พี่น้องฟังในตอนต่อๆไปว่า อัลัมบัรซักอยู่ที่ไหน เอ๊ะแล้วทำไมล่ะการลงโทษในหลุมฝังศพ มันเกิดขึ้นในดุนยานี้ได้ยังไง ก็นบีบอกว่าอยู่ในอัลัมบัรซักไม่ใช่หรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับข้อมูลแห่งชีวิตหลังความตาย ค่อยๆคุยค่อยๆบอกกับพี่น้องวันนี้เราได้รับรู้แล้วนะพี่น้องว่า การตายนั้นเมื่อตายแล้วเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้วไม่ตายอีกแล้วหลังจากนี้ อะไรอีกความตาย นะครับความตาย เกิดขึ้นกับคนดีเนี่ยเกิดอย่างไร วิญญาณจะออกจากร่างกายของคนดีๆออกอย่างไรวันนี้พี่น้องได้รับรู้ไปแล้ว เป็นคนดีของอัลลอฮ์เถอะนะพี่น้องก่อนจะจบวันนี้ขอบอกกับพี่น้องว่า ความตายรอเราอยู่ข้างหน้า เราไม่รู้หรอกว่าอีกกี่วันอีกกี่เดือนหรือ เวลาจะมากน้อยขนาดไหนเราไม่รู้หรอกว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ขอให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ตลอดไปก็แล้วกัน ศึกษาพยายามทำความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์ให้มากที่สุดก็แล้วกัน ตายเมื่อไหร่ก็ตายเป็นคนดีของอัลลอฮ์ เป็นคนดีให้มันตลอดทุกวันตายเมื่อไหร่ก็คือการตายในสภาพที่เป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาอิสลามมาปฏิบัติให้ครบ เอาอิสลามมาปฏิบัติมากๆในชีวิตของเราตายเมื่อไหร่ก็ตายในสภาพที่เป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์ เพราะกุรอาน ได้ตอกย้ำแก่ผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับว่า วะลาตะมูตุนนะ อิลลาวะอันตุมมุสลิมูน สู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้ตายนะ จนกว่าสู่เจ้าทั้งหลายจะเป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์เสียก่อน เราไม่รู้ว่าตายเมื่อไหร่ เมื่อความตายเกิดขึ้นบางทีอาจจะอยู่ในสภาพของคนกินเหล้าเมายาเล่นการพนันทำซินาก็ได้ ดีที่สุดแล้ว ทำความดีให้มากๆทำความดีให้มากๆเอาอิสลามมาปฏิบัติให้มากๆปฏิบัติอิสลามไปทุกวันนั่นแหละตายเมื่อไหร่ก็ได้ตายในสภาพที่เป็นผู้ศรัทธาได้เป็นมุสลิม ดังนั้นปรับปรุงตัวได้แล้วคุยถึงเรื่องความตายเราต้องเตรียมตัวให้มากๆแล้วนะครับ ก็เวลาวันนี้หมดลงแล้วครับ จากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
شكوت إلى وكيعي سوء حفظي.